ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่อง สูเด่นพารวย วันนี้ผมก็ได้นำเอาตัวเลขนะครับจับชุดนะครับสองตัวบนล่างนะครับ นำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไป พิจารณาดูนะครับ ครับส่วนมากนะครับเดินบนมาตลอดนะครับก็งวดที่แล้วก็ลงล่าง เป็นงวด เป็นครั้งสุดท้ายก็มาที่สี่สี่นะครับ งวดนี้จะเดินบนหรือเดินล่างนะครับสถิติของเราก็เดินบนมาตลอดนะครับก็เข้ามาที่บนมาตลอดนะครับก็ นะครับเข้าบนมาตลอดนะครับก็รู้สึกว่าเดินดีนะครับ คลิปนี้สูตรนี้นะครับก็เข้ามาแล้วก็สิบสี่งวดนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบห้านะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ ลองมาดูเป็นแนวทางนะครับ ครับเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมาแนะนำสูตรนะครับตอนนี้ก็ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวเลขของเราก็จะมีหลายชุดหน่อยนะครับ เราบวกมานะครับเราได้มาที่หกได้มาที่เจ็ดนะครับเจ็ดเรามาบวกเจ็ดนะครับเราก็ได้มาสี่นะครับ ลดแต้มมาจากเจ็ดมาก็เป็นหกนะครับด้านนี้เรา นะครับสี่บวกสี่นะครับเราก็ได้มาแปด แปดบวกสามเราก็ได้มาหนึ่ง ศูนย์ เก้านะครับตัวเลขที่ออกมานะครับ ก็คือเจ็ดศูนย์นะครับศูนย์เจ็ดนะครับก็ เดินดีมาตลอดนะครับนี่ก็เข้ามาที่ศูนย์หกและหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่หนึ่งเก้านะครับก็เดินดีนะครับเข้ามาตลอดนะครับเป็นสิบสี่งวดนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบห้าน่าติดตามนะครับสูตรนี้ก็ ถึงตัวเลขก็ จะหลายชุดหน่อยตัวนี้เราก็กันเอาไว้นะครับส่วนมากเราจะใช้สองตัวนะครับตัวเน้นก็คือสองตัวนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เก้าศูนย์สามล่างเก้าเก้านะครับเข้ามาที่ศูนย์สามนะครับ อันนี้ก็เลขที่ออกมาสองเจ็ดสองล่างศูนย์เก้าแล้วเข้ามาที่เจ็ดสองนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เจ็ดสองนะครับแปดเจ็ดสองล่างสามศูนย์นะครับ อันนี้ก็สี่กับห้านะครับก็เข้ามาที่ห้าศูนย์นะครับหกห้าศูนย์ ห้าหกศูนย์ห้านะครับหนึ่งหกล่างนะครับ และต่อมานะครับเราได้วันที่ศูนย์และสามนะครับตัวเน้นนะครับส่วนตอนนี้เราเป็นตัวกันเอาไว้นะครับก็เป็นตัวรองนะครับ เลขที่ออกมานะครับห้าสามศูนย์ล่างหกสองนะครับเราเข้ามาที่สามศูนย์นะครับ และต่อมานะครับ ก็ได้สามและแปดนะครับส่วนด้านนี้ก็สองห้าสี่สามนะครับตอนเลขที่ออกมาสี่ห้าสามล่างหนึ่งหนึ่งนะครับเราเข้ามาที่ห้าสามนะครับ ครับ สูตรนี้ก็น่าติดตามนะครับก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับ สำหรับ ตัวเลขนะครับก็เดินดีมาตลอดนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่นะครับเจ็ดแปดสองล่างหกเจ็ดนะครับเราเข้ามาที่แปดสองนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เจ็ดแปดนะครับสี่เจ็ดแปดล่างเข้าหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ตัวกันนะครับเข้ามาที่ แปดหนึ่งสองล่างสี่หกนะครับเข้ามาที่หนึ่งสองตัวกันนะครับ และต่อมานะครับต่อมาก็เข้ามาที่สองศูนย์สองหกหกนะครับเข้ามาที่ศูนย์สองตัวกันเอาไว้นะครับ ส่วนงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็เข้ามาที่สี่สี่นะครับก็รู้สึกว่าเข้ามาที่ตัวกันมาสามงวดแล้วนะครับก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับมาดูงวดนี้นะครับการสูตรคำนวณนะครับเราก็ใช้ เลขที่ออกมานะครับสี่ สี่ หกล่างสี่ สี่นะครับเราใช้สี่นะครับบวกสี่นะครับเราก็ได้มาที่เลขแปดนะครับ แล้วก็ เราเพิ่มแต้มนะครับสี่เพิ่มมาเป็นห้านะครับสี่บวกห้าได้มาที่เลขเก้านะครับ เก้าบวกแปดเราก็ได้มาที่เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเก้าเราก็ได้มาที่เลขหกนะครับ อันนี้กันไว้ก็คือเลขหกนะครับลดแต้มจากเจ็ดลงมานะครับ ฉะนั้นเราได้มาเพียงสองตัวนะครับงวดนี้เราได้สองตัวนะครับ เราได้มาที่เลขหกแล้วก็บวกสี่คงที่นะครับแล้วก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับศูนย์บวกสามแล้วก็ได้มาที่เลขสาม สอง หนึ่งนะครับลดแต้มลงมานะครับ อ่าเราก็จับชุดมาก็มีหกศูนย์นะ หกสาม หกสอง หกหนึ่งนะครับแล้วก็ เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งนะครับตัวเลขได้มาที่แปดชุดนะครับ งวดนี้รู้สึกว่าจะน้อยชุดหน่อยนะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับเราจับมาก็ได้ดังนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ ได้มาที่ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับสามหก สามเจ็ดแล้วก็สองหก สองเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับ ก็เน้นๆออกมานะครับสำหรับผมผมชอบนะครับสี่ชุดนะครับ ก็ตัวนี้ก็ ตัวเลขงวดนี้น่าจะมีศูนย์กับหนึ่งนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับอาจจะมาตัวไหนนะครับก็มาหนึ่งตัวนะครับผมชอบส่วนตัวนะครับ ตามสถิติตัวเลขของเรานะครับเดินมาก็ นะครับหนึ่งงวดนะครับสองนะครับสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ แล้วก็มาสิบสาม สิบสี่นะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบห้านะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับตามที่เรา คำนวณออกมาทำ ตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบก็ จัดไม่ชอบก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ